สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ 5,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Vios 1.5e เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2012 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้น ขายถูกสุดๆเลยนะคะ เป็นรถที่ขับดี แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ Toyota Vios 1.5e เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2012 ค่ะ สเกิร์ตรอบคันแม็กลายสวยเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 249,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทาค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ พวงมาลัย power ค่ะ กุญแจรีโมทนะคะ มีครบเลยนะคะ 3 ดอกนะคะ เกียร์ออโต้ เครื่องเสียงเปลี่ยนมาใหม่นะคะ AM FM AUX CD แล้วก็กล้องส่องถอยค่ะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยผ่อนสบายๆนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ ได้สเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลัง รถคันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ขอคนซื้อนะคะ เงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ซื้อคนเดียวได้เลยนะ แต่ถ้าเงินเดือนไม่ถึงเอารายได้รวมกันนะ ผัวเมียกู้ร่วมกันได้ค่ะ สภาพดีประหยัดน้ำมันเติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ทำงานประจำนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ยิ่งมีเครดิต มีผ่อนบัตรเครดิต มีผ่อนสินเชื่อ มีผ่อนมอไซค์ผ่อนตรงมาเกิน 1 ปีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะ แม็กก็ลายสวยค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะหน้าเครื่องเครื่องยนต์ 1,500 เบนซินนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆนะคะ ผ่อนสบายๆผ่อนเบาๆนะคะ ไม่เหนื่อยต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Vios 1.5e เกียร์ออโต้ปี 2012 ค่ะ แม็กลายสวยเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 5050858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ ปรึกษาได้เลยนะ ติดแบล็คลิสต์ก็ซื้อได้นะ แต่ถ้าติดแบล็คลิสต์อาจจะต้องใช้เงินดาวน์ 50,000 บาทขึ้นไปนะคะ หาคนค้ำคนหนึ่งที่เป็นเจ้าบ้านนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ